ยายบอกว่าฟังความยายนี่ ผู้ใดบ่ฟังนี่เอา ป๊าดตีนดำมือปื้อเลยอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายสิพาล้างเฮียนเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ย่าได้ไปเที่ยวแล้ว
ไม่อยู่ไสยา ย่าไม่มาย่า
ย่ากำลังไป
ย่ามาไป
ขึ้นมาไหมเดี๋ยวมาใหม่ ขึ้นมาเลย
นี่นี่นี่เอามาย่าเออนั่นละย่าของแท้เลย
มา
ย่า นั่นละของแท้ย่าจัดการเลย
ขึ้นมาเลย
บอกบ่ฟังนี่
มาเลยขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม ตีเลยขึ้นมา
เอามาอันล่างมาโหลดย้ายเพราะว่ามันสิได้ตีนเขามันดำ ได้ล่างตีน
ขึ้นมาเลย
ต้องเร็วกว่าเขา ไม่เร็วไม่ได้แล้วอย่าห้ามขึ้นเลยห้ามไม่ต้องขึ้นมาเลยนะ ตรงนั้นเลยนะไม่ต้องขึ้นมานะ
เอาขึ้นมาลูกมันเมือน เมือนแทบอยากจะไปเมื่อไรนี่ยาเมื่อนี่
ย่าไปบ่ได้ละเอาย่าจับกล้องไว้เด้อ จับกล้องไว้เออโอเค โอ้มีเหลือเหรอย่าเอ๊บอ่ะอยู่ข้างบน อ่ะอยู่ข้างบนก่อนชึบ ใครลงมาไหนยาไหนย่าไม้เดียวอยู่ไหน
ตีเลย นี่อยู่กับย่านี่
มา
อย่าลงไปเพชรไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงมา ไม่ต้องลงมา ตีดับปื้อๆเลย
พลอย พลอย พลอย
อยู่ตรงนั้นเด้อ ตรงนั้นเด้อไม่ต้องลงมา โอเค
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออเอาร้อยบกไปเลยจ้าพี่น้องโอเค ปุ่นอ้าวมาตีไป้เลยถือว่าเล่นไปเลยของเล่นไปเลย
โอ ย
ถือว่าของเล่นไปเลย
อาบน้ำอีกแล้ว มันสิมื่น
ว้าวมันออกเลยล่ะย่า ว้าวแล้วมือออกให้แล้วล่ะ มันบ่ได้ล้างเฮียนบางทีมันยางเนาะยางมันถีบฝุ่นมันหลาย
เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งร้านข่อยมันขยัน ขยันมาก ล้างบ้านซอยยาย
หาเกิดพอเห็นมาได้แท้มาอยู่พี่คนละข้าง
กองอยู่พี่เบิด ไปแล้วบ้านนี้ มันคือเป็ดน้อยแถวบ้านนี้ เป็ดน้อยเล่นน้ำและบ่บ้านนี้หาน อย่ายกสูงไม้กวาดอย่ายกสูงลูก พูดพูดพูดเก่งหลาย
หน่อยมันมายางตีมันก็บ่ดำของเขาล่าง นี่ตีดำปื้อปื้อเยอะ บ่ต้องกวาดดอกจ้าข่อยสิเป็นผู้สีดเจ้าเป็นผู้ไปกวาดหาไม้กวาดมาไป ให้ก็รักแกเอาเฮ็ดต้อยก็ได้เอาเฮ็ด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 เด้อ เออ บ่พูดแผนกกวาดกวาดแล้วดีแล้วผู้ถือฟอยก็ถือไปเรื่อย โอ้ยเนาะ จะมันอยากเทศน้ำเนาะ เออเอา
ตั้งกัน
เอา
ไปแล้วเว้ย
เอาคนละเอา
ญาติกันเฮ็ดเอาเมียบน้ำน้ำกระป๋อง
ได้ฉีดเอง มันถือรถไฟฟ้าถือไฟฟ้าถือน้ำบ่ได้ลูก ก็ต้องฉีดถึงเทิง คน คนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำคน คน
โอ้ยผู้หนึ่ง
หรือว่าเล่น
โอ้ยเล่นน้ำเลย
ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้เฮ็ด ถ้าบ่เอาเขาเล่นน้ำก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง อาบน้ำใหม่ๆนี่นี่ก็สิได้อีกรอบนึง น้ำ โอ้ยทำไมอยาก
เอารถ
ยา
รถถือยาก็ต้องรถถือน้ำปุ่นนะ
เปียกนั่นแหละ หนีเขาก็เอาฟังของเขา
ไปเออกวาดไปพุ่นละเออกวาดไปน้ำไปบัดนี้